チェルノボーグがロンメンに衝突するまで残された時間はあとわずか。しかし、私たちは諦めるわけにはいきません。誰に阻まれようと、何が立ちふさがろうと、必ず、この危機を乗り越えてみせます。Arknights、新章、苦難揺籃。ここからは私たちロドスの戦いになります。
ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่สี่แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ ไลน์ แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
サルカズの傭兵 W よ。本当にお久しぶりね。って言っても、あんたが思う久しぶりとは意味が違うかもね。でも別にいいわ。今のあんたは、私が探してたあんたじゃないから。今のところは安全ってわけ。そう。今のところはね。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวของ W นะครับส่วนคลิปเนื้อเรื่องนะตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะส่วนเสียงพี่วันนี้อาจจะดูแปลกไปบ้างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะฮะอาจจะมีแบบระคายเคืองในคอนิดหน่อยนะฮะแบบเวลาคุยแล้วมันจะไอนะครับคลิปวันนี้จะประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นทฤษฎีนะครับส่วนที่สองก็จะพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่ดำเนินอยู่ช่วงนี้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับ W หรือเรื่องกาชา Limited อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายจะเป็นรีวิวนะครับเป็นรีวิวแบบฉบับเต็มมาเข้าเรื่องทฤษฎีกันก่อนนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็เรื่องของกลุ่มของ W นะครับในปัจจุบันเนี่ย W ถือว่าเป็นองค์กรบาเบลเพียงคนเดียวในเกมนะครับเอาเป็นว่าเป็นคนเดียวในปัจจุบันและการที่เห็นนะครับส่วนคนอื่นอย่างคาลซิสกับด็อกเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นอดีตนะครับปัจจุบันถือว่าเป็นโรดไอแลนด์อนาคตอาจจะเพิ่มมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ W จริงๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราอ้างอิงจากเพลงประจำตัวของ W เนี่ยเพลงชื่อว่า Renegade นะครับหรือจะแปลว่าทรยศหรือหักหลังก็ได้ ตรงส่วนนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าอดีตของ W เท่าที่เราทราบเนี่ย ตอนแรกก็เป็นนักรบรับจ้างมาก่อนใช่ไหมฮะ ไปเข้ากับกลุ่มบาเบล แล้วก็ไปเข้ากับกลุ่มรียูเนียนนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มาเข้าอยู่กับโรดไอแลนด์นะ ก็คืออยู่ที่โรดไอแลนด์นี่แหละ แต่ว่าส่วนตัวของ W เนี่ยยังถือว่าตัวเองเป็นบาเบลนะครับ ในมุมมองของพี่นะครับ คำว่าทรยศเนี่ย อาจจะใช้ในลักษณะของการที่เปลี่ยนกลุ่มไปมา แต่ถ้าเราไปดูที่เนื้อเพลงแล้วเนี่ย โดยรวมๆของเนื้อเพลงก็จะพูดถึงการเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็การที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจวิธีการ ก็อาจจะมีทางผ่านมากมายเนี่ย รียูเนียนอาจจะเป็นทางผ่าน โรดไอแลนด์ก็อาจจะเป็นทางผ่านเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรายึดว่าองค์กรแรกที่ W เข้าไปอย่างเป็นทางการก็คือบาเบลนะ และปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นบาเบลอยู่เนี่ย ไม่แน่นะครับ อาจจะถือว่าซื่อสัตย์มากๆก็ได้ เรื่องของ W แล้วก็องค์กรบาเบลเนี่ย พี่ถือว่าติดค้างน้องๆอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำเนื้อเรื่องในส่วนของ Darknights' Memoir ให้จบนะฮะ เรื่องที่สองนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะครับ ตรง Art อี สอง ของ W เนี่ย ข้างหลังมันจะมีเงาแดงๆอยู่นะครับ อันนี้แล้วแต่การตีความนะครับ แต่ก็มีคนตีความว่าอันนี้เป็นเงาของบาโฟเมตนะครับ ถ้าเรายึดว่าอันนี้คือบาโฟเมตจริงๆเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ ความเป็นไปได้แรกนะครับ ก็ W เป็นเผ่าซาคัตนะครับ พวกเผ่าซาคัตก็เป็นพวกเผ่าปีศาจนะครับ ก็มีเขา แล้วก็มีหาง แล้วก็อาจจะเป็นปีศาจอะไรสักตนหนึ่งอ่ะที่อยู่ในประวัติศาสตร์ในโลกความเป็นจริงนะฮะ แต่เงานี้ไม่ชัดเท่ากับของมัดล็อก อี สอง นะครับ มัดล็อก อี สอง เนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ของมัดล็อกนี่ดูกล้ามนิดนึงนะ แต่บาโฟเมตเท่าที่พี่เคยเห็นมาเนี่ยไม่ได้กล้ามนะ ตัวจะแห้งๆนะครับ แล้วก็หัวเป็นแพะ แต่ตัวเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็เท่าที่พี่ค้นมานะครับ บาโฟเมตนี่เหมือนเป็นตัวแทนของเทพนอกรีตเลยนะครับ ดังนั้น W ก็อาจจะใช่ก็ได้ อาจจะเป็นตัวแทนของความนอกรีตในเกม Arknights นะครับ และนี่คือข้อมูลบาโฟเมตที่พี่ค้นคว้ามานะครับ ก็ลองฟังกันดูนะว่าเข้าๆกับ W ไหมนะ บาโฟเมตนะครับ หรือมาโฮเมตนะครับ ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์ซาตานนะครับ และก็เชื่อกันว่าบาโฟเมตเนี่ยก็คือร่างจำแลงของซาตาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับความเชื่อศาสนาคริสต์ในยุคนั้นนะครับ ถือว่าเป็นศาสนานอกรีต ตามประวัติศาสตร์นะครับ บาโฟเมตก็ถือว่าเป็นเทพที่ว่ากันว่าเหล่าอัศวินเทมพลาร์เคารพบูชาอย่างลับๆนะครับในช่วงปี หนึ่งสามศูนย์เจ็ด นะครับ และก็ได้ถูกพิจารณาว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการปราบปรามเหล่าอัศวินเทมพลาร์ในเวลาต่อมานะครับ เนื่องจากบาโฟเมตเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของความนอกรีตของศาสนาคริสต์นะครับ แล้วบาโฟเมตที่เราเห็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ยที่เป็นเป็นครึ่งแพะครึ่งมนุษย์เนี่ยมันถูกตีความมาจากศิลปินชาวฝรั่งเศสนามว่าเอลิฟาส เลวีนะครับในปี หนึ่งแปดห้าหก เขาตีความว่าเทพนอกรีตองค์นี้เนี่ยมันมีส่วนที่ครึ่งหนึ่งเป็นส่วนดีครึ่งหนึ่งเป็นส่วนร้ายนะครับก็เป็นกึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นความดีความเลวเป็นแสงสว่างเป็นความมืดนะครับเป็นความสมดุลและไม่สมดุลนะครับส่วนดีก็คือครึ่งล่างที่เป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ส่วนร้ายเนี่ยก็คือครึ่งบนที่เป็นหัวแพะนะฮะ คือตั้งแต่ยุคของอัศวินเทมพลาเนี่ยไม่มีรูปร่างนะครับก็คือมีคำกล่าวพูดถึงบาโฟเมตนะฮะแต่ว่าผ่านมันมาห้าร้อยปีนี่ถือว่าเป็นตำราเล่มแรกนะครับที่เขียนโดยเลวีนะครับเป็นหนังสือชื่อว่า Dogma and Ritual of High Magic นะครับซึ่งแปลเป็นไทยว่าความเชื่อและพิธีกรรมของเวทมนต์ชั้นสูงนะครับและบาโฟเมตของเลวีนี่เองนะครับก็เลยได้กลายมาเป็นต้นแบบของบาโฟเมตที่เราเห็นณปัจจุบันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดนะครับตัวแทนของซาตานนะฮะที่อยู่ตรงข้ามกับพระเจ้านะครับ ต่อมานะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับมีชายชื่อว่าแอนตันลาวีนะครับเป็นนักเขียนเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับซาตานนะครับ และได้ทำการก่อตั้งโบสถ์ซาตานขึ้นมานะครับอย่างเป็นทางการเลย ซาตานที่เราได้เห็นในปัจจุบันนะครับที่เผยแพร่อยู่ในลัทธิต่างๆนะฮะอยู่ในพิธีกรรมต่างๆเนี่ยได้อิทธิพลมาจากคนนี้มากนะครับคนที่ชื่อว่าแอนตันลาวีเนี่ย ก็ถือว่าย่อๆนะครับแต่ว่าเงาของบาโฟเมตที่อยู่หลัง W เนี่ยมันเล็กมากมันดูจางมากมันดูยากมากนะครับเขาอาจจะพยายามทำให้มันเป็นปริศนาแบบลึกๆอ่ะ แต่ของมัดล็อกนี่ชัดมากนะครับเอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไฮเปอร์กราฟเขาพยายามจะสื่ออะไรนะแต่ถ้าเราดูความเชื่อมโยงนะครับมัดล็อกกับ W ก็เคยเป็น reunion ด้วยกันมาก่อนทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นเผ่าซาคัตเหมือนกันแล้วก็มาอยู่ที่โรดไอแลนด์เหมือนกัน อาจจะใช้สิ่งเดียวกันก็ได้นะครับในการเชื่อมโยง หรือไม่แน่นะครับเขาอาจจะพยายามสื่อถึงอัศวินเทมพลาก็ได้นะครับเพราะว่าศาสนาคริสต์เนี่ยก็เคยใช้อัศวินเทมพลาเป็นเครื่องมือมาก่อนนะครับแล้วก็พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ยก็แบบ อาจจะเป็นข้ออ้างในการกำจัดก็ได้นะครับซึ่ง W ก็ถือว่าเป็นนักรบรับจ้างนะฮะ ตรงนี้พี่ไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เจาะลงไปลึกขนาดนั้นนะฮะเอาเป็นว่าทิ้งปมไว้ให้ละกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับที่ อาร์ อี สอง เนี่ยมันจะมีระเบิดมากมายนะครับและมีอาวุธมากมายนะครับแต่ที่มันเป็นสัญลักษณ์ในนั้นน่ะมันมีความหมายแฝงอยู่นะครับคือถ้าเราไล่ดูนะครับแล้วก็เรามาตามเก็บเนี่ยความเชื่อมโยงของสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ มันเป็นโลโก้ของแบรนด์ดังนะครับเกี่ยวกับพวกสเก็ตบอร์ดคือมันไม่เป๊ะซะทีเดียวนะครับแต่ก็รู้ว่ามันคล้ายนะครับพี่จะไล่จากบนไปล่างนะครับแบรนด์แรกนะครับก็คือ Zero Skateboard นะครับ แล้วก็ไอที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือ Breaker Skateboard ทางซ้ายนะครับก็จะมี Van Skate นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะฮะก็จะมี Toy Machine นะครับ และข้างๆก็จะมี Bone View ข้างล่างสุดจะมี Alien Workshop นะครับ ตรงนี้พี่ไม่กล้าฟันธงนะครับแต่เอาเป็นว่าคนที่ชอบสเก็ตบอร์ดเนี่ยน้องต้องดูไลฟ์สไตล์เขาครับว่าเขาเป็นคนแบบไหนชอบใช้ชีวิตสไตล์ยังไงน่าจะสื่อถึง W ลักษณะนี้นะครับ คือถ้าจะสื่อถึงสเก็ตบอร์ดขนาดนี้นะครับ ตอนครบรอบ หนึ่ง ปีที่ Global มันจะมีสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นสเก็ตบอร์ดสองลายที่เขาออกมานะครับ ไม่มี W อยู่ในนั้นน่ะ พี่ว่าอันนี้ Yostar ก็อาจจะไม่ได้ปรึกษาทาง Hypergraph นะครับ แต่ถ้าถาม Hypergraph Hypergraph คงบอกมา เฮ้ย ต้องเป็นลาย W ดิ อาจจะเป็นลายที่สาม ของวันนี้ถือว่าเป็นทฤษฎีเสริมแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในคลิปรีวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำ Darknights Memoir ให้จบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบทของ W ในส่วนอื่นๆนะ มันจะมีใน Operation Intelligence อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใน Chapter หก Chapter เจ็ด นะครับ เออ จริงๆต้องย้อนไปดูที่ Chapter ปกติด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดู Arknights Memoir นะครับ ตอนนี้ทำออกมา สอง ตอนนะครับ ไปติดตามกันได้ แล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้จบให้จงได้นะครับ และถ้ามันจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำสรุปอีกตอนหนึ่งนะครับ เราจะกล่าวถึงข้อมูลในโปรไฟล์ของ W ด้วยแหละ มีเยอะมาก ข้อมูลของตัวละครนี้ ถ้าในเกมนี้ในปัจจุบันนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีประวัติเยอะที่สุดในเกมนะครับ มาถึงประเด็นสำคัญนะครับ ที่ไม่สำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่จริงนะครับ ก็คือมีคนบอกว่า W เนี่ยเหมือนแมลงสาบนะครับ เอาเป็นว่าไม่ใช่ เพราะว่าเผ่าซาคัสไม่ใช่แมลงนะครับ และในเกมมีเผ่าแมลงหรือยัง ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ แต่มันก็ทำให้ชวนคิดนะ อะไรบ้างที่ทำให้ชวนคิด หนึ่งนะครับ เสาอากาศของน้องอ่ะ จริงๆก็คือผมนั่นแหละนะ ทำให้มันเหมือนเป็นหนวดของแมลงนะครับ แต่ว่าแมลงสาบก็ไม่ใช่หนวดแบบนี้นะฮะ สองก็คือโทนสีนะครับ ก็ออกดำๆแดงๆนะครับ แมลงสาบที่จะออกดำๆส้มๆใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งก็คือความอึดตายยากนะครับ ก็แมลงสาบก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะ อึดตายยากนะครับ โอ้อยู่มาตั้งแต่บรรพกาลนะครับ คิดว่าถ้ามนุษย์สูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ย แมลงสาบก็คงมีชีวิตรอดต่อไปนะครับ อาจจะครองโลกด้วยนะฮะ คือถ้าเราดูวีรกรรมของ W เราจะรู้เลยว่า W เนี่ยอึดตายยากมากนะครับ เอาตัวรอดเก่งสุดๆ คือถ้าเราผูกปมระหว่างความที่น้องเหมือนแมลงอ่ะกับความอึดตายยากเข้าไป แล้วก็ทุกอย่างมันดูลงตัวมากกับ W W เหมือนแมงสาบมาก แต่ไม่ใช่นะ น้องไม่ได้น่ารังเกียจขนาดนั้นนะครับ เอาตามตรงเลยน้องไม่ได้น่ารังเกียจ น้องน่ารัก เออ น้องเป็นสาวร้ายๆนะ สาวกวนๆนะครับ อย่าเอาประเด็นนี้ไปโยงกันนะ เดี๋ยวจะมีคนโกรธนะครับ เอาเป็นว่าน้องน่ารักนะครับ W มาเรื่องที่สองนะครับ W เนี่ยวิธีการได้รับเนี่ยก็คืออยู่ในตู้กาชา Limited นะครับ W ถือว่าเป็น Limited ลำดับที่สองนะครับ ลำดับแรกก็คือเหนียนนะครับ เหนียนเนี่ยเซิร์ฟจีนก็มีประกาศเหมือนกันนะว่าอีกไม่นานจะทำการ rerun กลับมานะครับ ซึ่ง W ถ้าพลาดตู้นี้ไปอาจจะต้องรออีกสักหนึ่งปีนะเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็อาจจะกลับมาเหมือนกันนะ แต่วิดดี้ไม่ใช่นะครับ วิดดี้เนี่ยถ้าจบตู้กาชานี้นะครับ วิดดี้ก็จะไปอยู่ในตู้กาชาทุกตู้เลย ก็จะมีโอกาสได้แบบหลุด rate ออกมานะครับในตู้นี้นะครับวิดดี้กับ W แย่ง rate กันนะครับ ครึ่งหนึ่งของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปคนละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือหลุด rate เป็นตัวอื่นไปเลย แล้วก็เรื่องการันตีของตู้นี้นะครับ ก็ทำงานเหมือนตู้ปกตินะครับ ก็คือ ห้าสิบ โล แล้วก็จะมีโอกาสได้ครั้งต่อไปบวก สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ หก ดาวนะครับ และการันตีจากตู้ธรรมดาจะไม่นับรวมกับตู้ limited นะครับ แล้วก็ของตู้ limited เนี่ยเท่าที่อ่านมานะครับ ถ้าจบไปก็หายไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าหายไปเลยนะครับ คิดว่าแบบนั้น และไม่เอาไปรวมกับ limited ครั้งหน้านะครับ ดังนั้นตู้นี้เคาน์เตอร์ที่นับในตู้นี้จะสูญหายไปเมื่อตู้หายไปนะครับ แล้วก็พี่เตือนนะครับ มันจะมีฟรีทุกวันนะครับ วันละหนึ่ง roll นะครับ อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับ พี่เกือบลืมไปวันหนึ่งเพราะว่าปิดตู้ไปแล้วไง นึกว่าไม่ต้องเข้ามาดูแล้ว ลืม เกือบลืมนะครับ วันนั้นนึกได้ตอนอีก สิบ นาทีมันจะรีเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ระบบพิเศษของกาชา limited ตู้นี้นะครับ ก็คือเมื่อเปิดกาชาหนึ่งครั้งเนี่ย ก็จะได้แต้มที่เป็นดาวหกแฉกมาหนึ่งแต้มนะครับ ซึ่งแต้มนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องไม่ได้จริงๆเนี่ย น้องสามารถเอาแต้มนี้ไปแลกได้นะครับ ซึ่งราคาตัวละ สามร้อย นะครับ วี ดี สามร้อย W สามร้อย นะครับ มีอีลิเซียมด้วยตัวละ เจ็ดสิบห้า นะฮะ และแต้มนี้นะครับ ถ้าจบกิจกรรมไปเนี่ย ถ้าน้องไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นอีกแต้มหนึ่งนะครับ เอาไปสามารถไปแลกของที่เป็นของไว้อัปเกรดตัวละครได้นะครับ โดยหนึ่งจะกลายเป็นหกนะครับ ซึ่งของข้างในเนี่ย ถ้าเทียบตามราคาพี่ว่าอาจจะไม่คุ้มก็ได้ เขาถึงเรียกว่าแต้มเกลือไงครับ คุยตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าแต้มน้องสามารถเอาไปแลกได้สักตัวหนึ่งอย่างอีลิเซียมเงี้ย มัน เจ็ดสิบห้า แต้มใช่ไหมฮะ คือถ้าเปิดได้ซ้ำนะครับ มันก็จะได้ตั๋วเหลืองใช่ไหม แล้วก็ได้โทเค็นนะครับ ถ้าสมมุติว่า potential เต็มไปแล้วนะ น้องสามารถเอาไปย่อยได้นะครับ ย่อยกลายเป็นตั๋วเหลืองได้อีก คือย่อยเนี่ยได้ห้า ถ้าเปิดซ้ำเนี่ย ตั้งแต่รอบสองถึงหกเนี่ยจะได้ครั้งละห้า ถ้าเปิดรอบที่เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยจะได้ครั้งละแปดนะครับ ไม่แน่อาจจะคุ้มค่าก็ได้ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ หรือน้องๆคนอื่นมีความคิดเห็นยังไงก็เสนอแนะมาได้นะครับ ส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะเอาไปแลกอิลิเซียมนะ <laughs> หรือถ้าจะเก็บเป็นเศษเกลือนะ พี่มีแนวคิดว่าเก็บไว้สวยๆอย่างนั้นน่ะ คือไม่แลกของ เพราะของข้างในมันดูไม่คุ้มนะครับ และตอนนี้นะครับ มีรางวัล login เข้ามาแล้วนะครับ คือ login วันนี้วันแรกเนี่ยจะได้ Thermal อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ จะมี skin ของอามิยะที่ขี่สกูตเตอร์นะครับ เป็น skin limited นะครับ ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ วันที่ สิบสี่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้มี skin ของน้องบีเกิลอยู่ในกิจกรรมนะครับ ก็สามารถทำได้สองแบบ หนึ่ง ก็คือมันจะอยู่ใน mission one นะครับ แล้วก็จะมี mission เฉพาะนะครับ น้องสามารถเข้าไปดูเงื่อนไขได้ แต่พี่คิดว่าถ้าน้องทำ mission one ครบทุกวันนะ ในช่วงระยะเวลานี้สุดท้ายก็ได้ครบแน่นอนนะครับ แล้วช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่น่าฟาร์มมากๆเลยนะครับ ถ้าลงลงไปในด่านไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ของสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่มค่าสมอง อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องที่จะสุ่มวัตถุดิบนะครับ ก็ช่วงนี้น่าฟาร์มนะครับ กิจกรรมทั้งหมดนะครับ จะจบในระยะเวลา สอง อาทิตย์นะครับ ก็จะไปสิ้นสุดวันที่ สิบหก มกราคม เวลา หกโมงเย็นนะครับ ก็จะทำอะไรก็ภายในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ
全部片付ければいいでしょ。そんな簡単じゃない？めんどいわね。
มาในส่วนของรีวิวนะครับ ขอเริ่มด้วยตารางแรกก่อนนะครับ เทียบสายเดียวกันนะครับ สาย sniper แบบ เอ โอ อี นะครับ ในปัจจุบันมีใครบ้าง มี W นะครับ มีเซซะ เมเทโอไลท์นี่มีมานานแล้วนะครับ คิรายุกิก็มีมานานแล้ว และแคตาเปาก็เป็นตัวถือว่า basic ของสายนี้นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ สายพวกนี้เนี่ยคือมันตีได้ทุกเป้าเลยในรัศมีระเบิดนะครับ แต่ว่ามันจะตีช้านะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ หน้าที่หลักๆของพวกนี้ก็คือเคลียร์ม็อบที่มันกองกองอยู่เยอะๆนะครับ แต่ว่ากว่าจะเคลียร์จบนี้ก็นานนิดนึง เพราะว่ามันตีช้านะครับ Attack Speed อยู่ที่ สองจุดแปด ทุกตัวนะครับ แต่ถ้า skill นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า W มีความโดดเด่นที่ skill นะครับ แล้วก็เรื่องของ status เนี่ยถ้าดูนี่ก็คือเรียงลำดับมาเลยนะครับ ก็คือ W นี่ถือว่าเป็นตัว top นะครับ เรื่องของ status ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เราไปดูที่ skill อัตลักษณ์เลยละกันนะครับ skill อัตลักษณ์ของสาย sniper แบบยิงหมู่ก็คือโจมตีเป็น เอ โอ อี นะครับ ก็แรงระเบิดเป็นลักษณะของสามคูณสามนะครับ ใครอยู่ในแรงระเบิดเนี่ยก็โดนหมดเจ็บหมดนะครับ มาดู skill talent นะครับ skill talent แรกเนี่ยจะได้มาตอน Elite หนึ่งนะครับ เมื่อลงสนามครบ สิบ วินาทีนะครับ จะมีโอกาสหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ Elite สองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะหลบทั้งการโจมตี art และกายภาพนะครับ อันนี้ก็เป็น skill เอาตัวรอดของ W นะครับ คือถ้าดวงดีเนี่ยไปยืนแท้งตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าดวงไม่ดีขึ้นมานี่ก็ตายได้เหมือนกันนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ อี สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออ อี สอง ได้ขึ้นอยู่แล้ว พี่คิดว่าทุกคนขึ้น อี สอง อยู่แล้วนะครับ W แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ W จะตกเป็นเป้าหมายของศัตรูเนี่ยลำดับท้ายๆเลยนะครับ สมมุติพวกสายเวทหรือสายธนูมาเนี่ยรัศมีของมันเนี่ยมี W ปนอยู่กับตัวอื่นเนี่ยมันจะยิงตัวอื่นก่อนเสมอนะครับ ถึง W จะลงก่อนหรือลงหลังเนี่ยไม่สนนะครับ ก็ถือว่า W เนี่ยเหมือนจะแอบแอบอยู่นะครับศัตรูจะมองไม่เห็นนะครับ skill talent ที่สองนะครับจะได้มาตอน Elite สองนะครับศัตรูที่ติดสถานะ stun ในระยะของ W เนี่ยจะโดนโจมตีกายภาพแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า Potential ห้า ด้วยนะครับ ก็จะสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเป็นว่าทุก skill ของ W ทำ stun ศัตรูได้นะครับ แล้วในจังหวะที่ศัตรูติด stun เนี่ย เพื่อนๆ ที่เป็นการโจมตีกายภาพจะตีแรงขึ้นนะครับ รวมถึง W ด้วยนะครับ คือ W ไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวนะครับ ในจังหวะที่ศัตรูติด stun เนี่ย เราสามารถใช้จังหวะนั้นน่ะให้เพื่อนๆสายกายภาพกด skill ตามไปด้วยได้นะครับ skill ที่ติด stun นานที่สุดก็คือ skill ที่สามนะครับ นานได้สูงสุดถึง ห้า วินาทีนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่กว้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าศัตรูต้องอยู่ในระยะของ W ด้วยนะครับ ถ้าหลุดระยะไปเนี่ยไม่มีผลนะฮะ เอาละมาถึง skill ในฐานนะครับ skill ในฐานนี่ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ ก็จะฝึกพวก sniper เนี่ยเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า Elite สอง นะครับ ก็จะฝึกสอนพวก sniper skill Master สาม นะครับ ได้เร็วขึ้นอีก หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ W จะเหนื่อยเร็วขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเกล็ดนะครับ คือ W เบื่อฮะ ตรงนี้มันเป็นงานน่าเบื่อสำหรับ W นะครับ พี่ใช้คำว่าเหนื่อย แต่จริงๆมันใช้คำว่า mood นะครับ mood มันแปลว่าอารมณ์นะครับ ก็คืออารมณ์ของ W ก็จะลดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าน่าเบื่อนะครับ มาในส่วนของสกิลต่อสู้นะครับ สกิลแรกนะครับ King of Heart นะครับ เป็นสกิลแบบกดใช้นะครับ แล้วก็จะยิงระเบิดไปนะครับ ใช้ เอส พี สิบเก้า ที่เลเวลเจ็ดนะครับ สิบหก ที่ Master สาม นะครับ ขึ้นตามระยะเวลา ไม่มีตั้งต้น เอส พี นะครับ ศูนย์เลย จะยิงระเบิดไปนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ แบบ เอ โอ อี นะครับ ก็เป็นรัศมีระเบิดแบบ สามคูณสาม ศัตรูที่โดนแรงระเบิดเข้าไปจะติด stun นาน สองจุดหนึ่ง วินาทีที่เลเวลเจ็ดนะครับ สาม วินาทีที่ Master สาม นะครับ สกิลนี้สามารถยิงตัวบินได้นะครับ ไประเบิดตัวบินตู้มนะครับ ติด stun ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ความดีงามของสกิลนี้อยู่ที่มันกะจังหวะง่ายไง มันเหมือนกับการยิงปกติครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบนัดใหญ่เวลาเรากดใช้ Active Skill นะครับ มาถึงสกิลที่สองนะครับ สกิล Jack in the Box นะครับ เป็นสกิลแบบ auto ใช้นะครับ จะวางระเบิดที่พื้นนะฮะ สกิลนี้ใช้ เอส พี สิบ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็จะใช้ เอส พี เก้า ที่ Master หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ Master สอง ก็ยัง เก้า อยู่ และ Master สาม เนี่ยจะใช้ แปด นะครับ คือถ้าใครจะใช้สกิลนี้นะครับ พี่แนะนำให้ Master หนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันใช้ เอส พี ลดลง หนึ่ง เนี่ยช่วยได้มากนะครับ แล้วก็ถ้าเหลือ แปด เนี่ยคือจะวางกับระเบิดได้เร็วมากๆนะครับ เมื่อสกิลใช้งานนะครับ จะวางกับระเบิดในระยะของ W นะครับ จุดที่เกิดของระเบิดเนี่ย มันจะอยู่ในจุดที่เราสามารถวางโอเปอเรเตอร์ได้นะฮะ มีทั้งพื้นและด้านบนนะครับ กับระเบิดจะมี เอช พี หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งหมายความว่ามันถูกทำลายได้ และมันจะหายไปใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ และเมื่อศัตรูนะครับ เข้าระยะของระเบิดนะครับ ไม่ต้องเหยียบก็ได้ คือเดินเฉียวเฉียวด้านข้างเนี่ยก็ถือว่าระเบิดแล้วนะครับ ถือว่าระยะมันกว้างพอสมควรนะครับ ก็จะระเบิดขึ้นสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ ระเบิดก็ระยะ สามคูณสาม นะครับ ตัวที่โดนเข้าไปเนี่ยก็จะติด stun ด้วยนะครับ นาน หนึ่งจุดแปด วินาทีที่เลเวลเจ็ด สองจุดสอง วินาทีที่ Master สาม นะครับ ระเบิดชนิดนี้ไม่โดนตัวบินนะครับ ตัวบินบินผ่านไปก็ไม่ระเบิดนะครับ ถึงถ้าระเบิดในช่วงที่ตัวบินบินผ่าน ระเบิดก็ไม่โดนนะครับ สกิลนี้ไม่มีผลกับพวกตัวบินนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ในการวางระเบิดของมันเนี่ย มันจะวางระเบิดในจุดที่คิดว่าศัตรูจะเดินผ่านนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยศัตรูอยู่ในรัศมีนั้นอ่ะ มันก็วางใต้ตีนเลยนะ สกิลนี้อาจจะไม่เหมาะกับพวกที่มันวิ่งเร็วๆนะครับ มันระเบิดไม่ทันขึ้นไม่ทันนะครับ แล้วก็สกิลนี้นะครับ ถ้ามีเวลาให้ W วางนะศัตรูยังไม่ยอมมาสักทีเนี่ย มันก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ มันจะกลายเป็นดงเลย แล้วก็ศัตรูมาทีเดียวก็บรึ้มนะครับ สนุกสนาน ก็ถือว่าเป็นสกิลที่เจ๋งสกิลหนึ่งนะครับ สกิลนี้นิยมขึ้น Master สาม ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่มี W ขึ้น อี สอง แล้วนะ เอาเป็นว่าใครชอบสกิลนี้นะครับ ก็ขึ้น Master หนึ่งไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าพร้อมนะครับก็ขึ้น Master สาม ไปเลยนะครับ จะได้สุดยอดนะครับ แปด วินาทีวางอัน แปด วินาทีวางอันนะครับ มาถึงสกิลที่สามนะครับ ถือว่าเป็นสกิลที่ดีที่สุดของ W นะครับ สกิลชื่อว่า ดี สิบสอง นะครับ ใช้ เอส พี สามสิบเก้า นะครับ ที่ เลเวล เจ็ด สามสิบสาม ที่ Master สาม นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลานะครับ สตาร์ทมาได้ เอส พี สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับ เป็นสกิลแบบกดใช้นะครับ เมื่อกดใช้นะครับ จะโยนระเบิดแปะศัตรูนะครับ จะเลือกศัตรูที่ เอช พี มากที่สุดก่อนเสมอนะครับ โดยจะแปะ สาม เป้าที่ เลเวล เจ็ด นะครับ จะกลายเป็น สี่ เป้าเมื่อ Master หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ นี่ถือว่าสูงสุดแล้วนะ ดังนั้นควรขึ้น Master หนึ่ง นะครับ ถ้าใครจะใช้สกิลนี้ เมื่อแปะระเบิดไปแล้วนะครับ จะทำการนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ระเบิดนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ ที่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด นะครับ แล้วก็ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ ระเบิดทุกอันของ W เป็นกายภาพหมดเลยนะครับ แล้วก็รัศมีเนี่ย สามคูณสาม หมดนะครับ และเมื่อโดนเข้าไปนะครับ จะติด stun นาน สี่ วินาทีที่เลเวล เจ็ด นะครับ สี่จุดห้า วินาทีที่ Master สอง นะครับ แล้วก็ ห้า วินาทีที่ Master สาม นะครับ นี่ถือว่าเป็นสกิลที่ขึ้น Master สาม เยอะที่สุด แล้วก็ถือว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากที่สุดของ W นะครับ ความพิเศษของสกิลนี้อยู่ที่ว่ามันโดนซ้อนกันได้ครับ หมายความว่าถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในรัศมีระเบิดทั้ง สี่ ลูกนะครับ ก็จะเจ็บรับไปหมดเลยคูณ สี่ เลยนะครับ และการเลือกศัตรูที่ เอช พี เยอะเนี่ยก็ถือว่าเข้าทางนะครับ อย่างน้อยมันไม่ตายไปก่อนนะ และโดยปกตินะครับสกิลนี้มันแรงมาก แล้วสมมุติว่าถ้าโดนไป สี่ ลูกเนี่ยบางทีนี่หายไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่หายเนี่ยในระยะที่ติด stun อีก ห้า วินาทีนะ ก็สามารถเอาเพื่อนๆนะครับช่วยกันกระทืบได้นะครับ ยิ่งถ้าอยู่ในระยะของ W ด้วยเนี่ยก็จะโดนการโจมตีกายภาพแรงขึ้นอีกนะครับ ยังไม่พอนะครับสกิลนี้สามารถแปะตัวบินได้ด้วยนะครับ มันเหมือนสกิลแรกระเบิดตู้มเนี่ยพวกที่ตัวบินบินก็จะโดนเหมือนกันหมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ก็คือในช่วงเวลานั้นถ้า W ได้ buff นะครับ น้องสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้อีก มันจะเป็นสกิลที่สามารถ boost damage ได้มหาศาลมากๆนะครับ เอาอาร์คไปยิง เอาวอลฟารินไปเพิ่ม attack อะไรอย่างเงี้ย แล้วกดระเบิดเข้าไปนับเวลาถอยหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตูม สะอาด พี่ว่าอันนี้แหละความ unique นะครับ ความ limited ของ W อยู่ที่สกิลนี้เลยนะครับ น้องสามารถกะจังหวะในการกดใช้สกิลได้นะครับ ก็รอให้ตัวใหญ่ๆ ตัวบอสบอสมานะครับ ให้มันยืนออๆกันนะครับ สัก สามสี่ ตัว ถ้าคิดว่าไม่ตายนะครับ น้องก็อาจจะใช้แผนอื่นร่วมด้วย น้องชามาเละโยนตุ๊กตาเข้าไปนะครับลด defense มันนะครับ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ ยังไม่พออีกก็เอาสาย buff มา buff W นะครับ แล้วก็จังหวะนั้นเพื่อนคนอื่นนะครับ เอาป๋าซิว่าแอดปาดก็ได้ อะไรก็ได้ตามไปตอนที่ติด stun ในระยะของ W ก็จะทำให้โดนกายภาพแรงขึ้นอีกอะใช้ เอส พี ก็ไม่ได้มากมายนะครับ ในหนึ่งการต่อสู้พี่ว่าใช้ได้หลายรอบเลย จริงๆก็ไม่ใช่ skill ที่ใช้ยากอะไรนะครับ เอะอะอะไรก็แปะไปก็ได้ อย่าไปซีเรียสนะครับ เอาเป็นว่า skill นี้พี่ว่าค่อนข้างขี้โกงนะครับ แต่ skill ที่สองเนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้ skill แรกก็ถือว่าธรรมดาไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือรีวิวของ W นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าน้องๆมีอะไรเสริมนะครับ มีเทคนิคพิเศษที่สามารถใช้กับ W ได้อีก ก็แนะนำกันมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากาชาก็ยังดำเนินอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ W นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่มาการป้ายยาอะไรนะฮะ แต่ว่าใครที่ได้ไปแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนแนะนำวิธีใช้นะครับ ว่าเอาไปใช้ทำอะไรดี แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำรีวิวของวิดดี้ตามออกมานะครับกำลังทำขึ้น อี สอง จะได้ลองใช้แล้วนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ช่วยกันแก้ก็ได้นะครับ ถ้าข้อมูลตรงส่วนไหนผิดนะครับ ก็ประมาณนี้ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับเกม Arknights นะครับ ขอให้น้องทุกคนสนุกกับเกม Arknights นะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Don't think twice, better be brave. Like a soldier, do what I told you, live my life a renegade. I gotta warn ya.